สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมณัฐวัฒน์ เอกธีรเศรษฐ์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับสุขภาพหัวข้อหนึ่งที่หลายคนอาจจะ มีปัญหาอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องของอาการผิดปกติของ สุขภาพสี่อาการในคนคนเดียวกัน เริ่มต้นจากภาวะความอ้วนนะครับอันที่สองต่อมาคือความดันโลหิตสูง อันที่สามคือน้ำตาลสูงหรือเบาหวานและสุดท้ายที่สี่คือไขมันสูง ดังนั้นวิธีการที่เราจะแก้ไขสี่อาการนี้ไปพร้อมๆกันก็จึงนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวที่ ดีที่สุดของเราที่สามารถที่จะแก้ปัญหาสี่ประการนี้ได้พร้อมๆกัน นั่นก็คือตัวผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนที่ชื่อว่า Body Class นะครับ Body Class เป็นอาหารทดแทนสูตรล่าสุดที่ผมได้เป็นผู้ออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้น เพื่อที่จะตอบสนองให้ท่านที่ต้องการมีสุขภาพที่ดี ต้องการมีสุขภาพที่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตโดยเฉพาะยิ่งสี่ประการที่เป็นปัญหาเนี้ยสามารถแก้ไขไปพร้อมๆกัน ทำไม Body Class จึงสามารถแก้ปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวเกินได้ ก็เพราะเหตุว่า Body Class ข้อที่หนึ่งคือเป็นอาหารพลังงานต่ำนะครับ สองมีคุณค่าทางโภชนาการครบหมู่เลย ข้อที่สามมีโปรตีนที่มีความเข้มข้นและคุณภาพสูง ในสามปัจจัยนี้เนี่ยทำให้ Body Class สามารถเข้าไปทำให้ ท่านนั้นที่มีปัญหาน้ำหนักตัวเกินนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ลดน้ำหนักตัวลงไปได้ค่อนข้างเร็วเพราะเหตุว่า อาหารพลังงานต่ำทำให้ร่างกายดึงเอาไขมันส่วนเกินหรือไขมันสะสมออกมาใช้เป็นพลังงานทำให้เขามีไขมันลดลง น้ำหนักตัวก็ลดลง ในเวลาเดียวกัน ตัวโปรตีนที่เข้มข้นและคุณภาพสูงของ Body Class นั้นก็จะเข้าไปฟื้นฟู ภูมิต้านทานฟื้นฟูระบบชีวิตฟื้นฟูฮอร์โมนฟื้นฟู สิ่งต่างๆในร่างกายฟื้นฟูอวัยวะให้แข็งแรงขึ้น ดังนั้นคนที่อ้วนอยู่ก็จะมีน้ำหนักตัวลดลงอย่างมีสุขภาพดีผิวพรรณเต่งตึงนะครับ รอยเหี่ยวย่นต่างๆก็จะค่อยๆหายไปข้อต่อมา คนที่มีปัญหาสุขภาพสี่ประการนี้ซึ่งมีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงร่วมด้วย Body Class จะเข้าไปแก้ปัญหาตรงที่เรื่องของคุณภาพของหลอดเลือด เพราะว่าโปรตีนที่เข้มข้นและคุณภาพสูงใน Body Class เนี่ย จะเข้าไปทำหน้าที่เป็นวัตถุดิบในการที่จะให้ร่างกายท่าน นำไปใช้สร้างคอลลาเจน หลอดเลือดเนี่ยนะครับเมื่อมีคอลลาเจนเพิ่มขึ้นหลอดเลือดภายนอกก็จะหนาขึ้นอ่อนนุ่มขึ้น แล้วก็มีความสามารถในการบีบคลายบีบคลายต่างๆของการส่งผ่านเลือดได้ดีขึ้น ทำให้ เลือดที่เดิมทีที่เป็นต้นเหตุของความดันก็คือเลือดเข้าไปเลี้ยงหัวใจน้อยเกินไป เมื่อหลอดเลือดมีความแข็งแรงขึ้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นมีคอลลาเจนเพิ่มขึ้นทำให้เลือดนั้นเข้าไปเลี้ยงหัวใจในปริมาณที่เพิ่มขึ้นทำให้หัวใจนั้นไม่ต้องทำงานหนัก การเต้นหัวใจก็สามารถเต้นได้ช้าลงโดยที่มีปริมาณเลือดเนี่ยส่งไปเลี้ยงทั่วร่างกายเท่าเดิม นั่นคือการแก้ปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับอันต่อมาก็คือแก้ไขแก้ไขเรื่องของเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานรู้ดีว่าก็คือเป็นผู้ที่มีน้ำตาลสูงนะครับน้ำตาลในเลือดสูง น้ำตาลเกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดงเยอะที่เรียกว่าเป็นน้ำตาลสะสมอันนี้เป็นเพราะว่าการบริโภค ซึ่งก็มาจากความอ้วนนะครับความอ้วนที่ท่านเป็นอยู่นั้นนะครับมันทำให้การเกิดการสะสมไขมันและน้ำตาลสูงไปด้วย เมื่อเราบริโภคบริคลาสเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยนะครับทั้งตัวอาหารครบหมู่ของธัญพืชก็ดีตัวโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและปริมาณมากของบริคลาสก็ดีก็จะเข้าไปฟื้นฟู อวัยวะอย่างผมกล่าวได้ในตอนต้นทำให้ตับและตับอ่อนก็จะรับการฟื้นฟู เซลล์ต่างๆในตับอ่อนก็จะรับการพัฒนาและปรับสภาพสมัยทำให้ความสามารถในการผลิตฮอร์โมนอินซูลิน มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และในขณะเดียวกัน ประสิทธิภาพในการผลิตฮอร์โมนกลูคากอนก็มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นพร้อมๆกัน เมื่ออินซูลินเพิ่มขึ้น การนำส่งน้ำตาลเข้าสู่การเผาผลาญเป็นพลังงานในเซลล์ก็ทำงานได้มากขึ้น ทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงเมื่อน้ำตาลลดลง ต่อไปสักเดือนสองเดือนสามเดือนก็ส่งผลให้น้ำตาลสะสมที่เกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดงนั้นลดลงไปด้วยทำให้ภาวะเบาหวานท่านก็สามารถควบคุมได้ ประการสุดท้ายเรื่องของของของไขมัน ไขมันเนี่ยนอกจากใช้บริคลาสได้ผลแล้ว ท่านจะต้องช่วยแรงหนึ่ง ก็คือเรื่องของการปรับอารมณ์นะครับความคิดต่างๆพยายามฝึกให้เกิดความผ่อนคลายให้เกิดความเบิกบานให้เกิดอย่าให้เกิดความกดดันหรือความเครียดขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ตับของเราเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลลงสู่กระแสเลือดลดลงนะครับกับการควบคุมอาหารโดยการกินแป้งที่ปริมาณลดลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแป้งเชิงซ้อนเช่นพวกข้าวกล้อง ก็จะได้ทั้งเรื่องของลดน้ำหนักตัวด้วย ลดความดันด้วย ลดเบาหวานด้วยและลดไขมันด้วย นอกจากนั้นการที่จะใช้บริคลาสอย่างได้ผลในอาการสี่อาการนี้แล้วท่านท่านนั้นจะต้อง มีวินัยในการบริโภคด้วย ก็คงจะต้องเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้อง มีการปรับเปลี่ยนเรื่องการรับประทานอาหารหรือหลักหลักโภชนาการให้ถูกต้องด้วยซึ่งทางศูนย์ซีเกรนเราจะมีข้อปฏิบัติให้กับท่านที่สนใจ อย่างครบถ้วนเลยนะครับอย่างตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งก็เอาบริคลาสไปชงกินแทนอาหารวันละสองมื้อเช้าเย็นนะครับโดยการยกเลิกอาหารเดิมทั้งหมดเช้าเย็น ชงกับน้ำอุ่นนะครับหนึ่งซองบอดี้คลาสชงกับน้ำอุ่นสามร้อยซีซีคนไปดื่มไปคนไปดื่มไปนั่นคืออาหารหนึ่งมื้อของท่าน เช้าและเย็นนะครับข้อที่สองมื้อเที่ยงก็พยายามทานข้าวกล้องหรือข้าวที่ไม่ขัดสีส่วนกับข้าวหรืออาหารอื่นนั้นเราก็ไม่ได้ควบคุมมากเพียงแต่ว่าให้ปรุงรสอ่อนๆอย่ารับประทานอาหารรสจัด แล้วก็อย่าบริโภคของทอด เลี่ยงของทอดนะครับเป็นข้อที่สองต่อมาข้อที่สามก็คืออาหารระหว่างมื้อบางคนทานเบเกอรี่บางคนทานขนมถุงบางคนทาน กาแฟใส่น้ำตาลเยอะๆบางคนทานน้ำอัดลมบางคนกาแฟเย็นชาเย็นไอศกรีมพวกนี้อาหารพวกนี้ขอให้ ระงับไปก่อนนะครับให้เปลี่ยนมากินผลไม้แทนและผลไม้นั้นก็จำกัดอยู่สี่ชนิดเท่านั้นนะครับที่เหมาะสม หนึ่ง แอปเปิ้ล สอง ชมพู่ สาม แก้วมังกรและสี่ฝรั่งนะครับสี่อย่างนี้เป็นผลไม้ที่ท่านสามารถทานประคับประคองไปได้ทั้งวัน และอยากจะแนะนำเทคนิคทางด้านโภชนาการที่ทำให้สุขภาพดีอย่างยั่งยืนนั่นคือฝึกให้ตัวเองอยู่กับความหิวบ้าง นะครับเช่นก่อนถึงมื้ออาหารต่อไป เราเริ่มหิว ขอให้ท่านประคองอยู่กับความหิวไปให้อยู่สักประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วค่อยทานอาหารมื้อต่อไป แล้วก็ทานในปริมาณที่พอดีอย่ามากเกินไป ถ้าท่านควบคุมพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ได้ตามนี้ผมเชื่อว่าสุขภาพท่านจะดีวันดีคืนทั้งความอ้วนก็ดีทั้งความดันก็ดีน้ำตาลก็ดีไขมันก็ดีก็จะลดลงสู่ปกติพร้อมๆกันนะครับสนใจก็ติดต่อมาทางศูนย์ซีเกรนหรือโทรศัพท์นัดมาคุยกับผมเป็นการส่วนตัวได้เลย ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์มากๆคลิปหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมนะครับและขอให้ทุกท่านสมหวังและโชคดีครับ สวัสดีครับ